สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศสวนวันหยุดนะครับ วันนี้เราเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานนี้นะครับ อากาศร้อนมาก เพิ่งตัดไปเมื่อวานนะครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็จะเห็นความสวยงามของมะพร้าวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ตัดนะครับ เพิ่งตัดได้แค่ร่องเดียวนะครับ วันนี้ก็จะตัดด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าอีกฝั่งหนึ่งตัดออกแล้วเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นที่เราดูก็จะเขียวทั้งมะพร้าวทั้งหญ้านะครับ ฝั่งนี้เราตัดแล้ว อันนี้มะพร้าวยังไม่ถึง 11 เดือนนะครับ ก็จะถึง 11 เดือนวันที่ 28 มีนา 67 นี้นะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับ มะพร้าวน้ำหอมของเรา ต้นนี้ก็จะสมบูรณ์ สมบูรณ์เกือบทุกต้นเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ เราให้น้ำอาทิตย์ละ 3 ครั้งนะครับ ต้องให้ถี่หน่อยนะครับ เพราะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนช่วงเดือนมีนาคมนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะปลูกแซมกล้วยนะครับ เมื่อมะพร้าวโต กล้วยออกลูกแล้วเราก็จะตัดกล้วยออกนะครับ ให้เหลือแต่มะพร้าว ก็จะเห็นความสวยงามของมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยนะครับ ยังไม่ถึง 11 เดือนดีเลยนะครับ นี่กล้วยออกแล้ว กล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ สังเกตว่ากล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะเราใส่เกลือต้นมะพร้าวนะครับ คาดว่ากล้วยน่าจะไม่ชอบความเค็มของเกลือนะครับ ทำให้ต้นไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ ส่วนมะพร้าวนี่เขียวดีมาก นะครับ มะพร้าวจะเขียวดีมากเลย แต่กล้วยนี่น่าจะไม่ชอบความเค็มของเกลือนะครับ เกลือเราใส่เป็นเกลือสมุทรนะครับ เพื่อปรับสภาพดินของเรา กันแมลงไปด้วยนะครับ อันนี้ตัดได้แค่หนึ่งร่อง อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมที่เราพักหลังจากการตัดนะครับ นี่อีกหนึ่งร่องนะครับ ที่ตัดยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตัดกันต่อนะครับ กล้วยออกเกือบทุกต้นแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มะพร้าวจะสมบูรณ์กว่านะครับ อันนี้ต้นที่ปลูกใหม่ นี่ก็เริ่มเขียวนะครับ เขียวเกือบทุกต้น วันนี้เราก็จะตัดหญ้าร่องนี้ให้เสร็จนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามอีกหนึ่งร่องของเรานะครับ ฝากติดตามช่องสวนมะพร้าวน้ำหอม W&D ด้วยนะครับ สวนอยู่ที่อำเภอนาหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณมากครับ